นี่ได้ดูคืออุปกรณ์การแสดงนะครับ ไม่ใช่อุปกรณ์เป็นเสพ ความหมายของยาเสพติดใครรู้มั่ง รู้ไหม อาจารย์สอนยังลูก น่าจะสอนแล้วนะ ประเภทของยาเสพติดมีกี่ประเภท กี่ประเภท หนึ่ง สอง สาม ใครตอบได้ สี่ กี่ประเภทลูก สี่ประเภท ยาเสพติดนะครับ คือเป็นสารเสพติดเนี่ย ประเภทอะไรก็ได้ที่เราเสพเข้าไป แล้วมันไปทำลายร่างกาย และเสพการติดต่อเนี่ย คือว่ายาเสพติดทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าร้ายแรงบ้านเราคือมีอยู่ช่วงช่วงนี้นะ เข้าเรื่องเลยนะ ตอนนี้ที่มีอยู่บ้านเราร้ายแรงอยู่ เมื่อก่อนสองปีที่แล้ว ยาบ้าเยอะไหมลูก เยอะ ตอนนี้กัญชาก็ ร่อยหรอมา กัญชาก็มีทับในบนเขียว ก็ไปถอนมาแล้วเกือบครึ่งไร่ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ ยาไอซ์ รู้จักไหมยาไอซ์ อีกอย่างเรียกว่าอะไร น้ำแข็งถูกต้อง ไม่ใช่น้ำแข็งที่เขาขายนะ ไอ้นู่นแพงกว่าน้ำแข็งนี้ น้ำแข็งนะครับ แพง ใครเคยเห็นบ้าง เคยเห็นไหมลูก ยกมือเลยไม่ต้องกลัว ถ้าเรากล้าแสดงเดี๋ยวเรามีของดีให้อีก เยอะ วันนี้พามา เนี่ยพามาเยอะเลย ใครเคยเห็นไหมน้ำแข็ง ยาบ้าใครเคยเห็นไหม ไม่ใช่มาดูวันนั้นไม่เอา เอาเอาที่ว่าล่าสุดที่ว่า นายกให้ดูแล้ว หลังจากที่นายกให้ดูเนี่ยใครเคยเห็นของจริงมั้ง มีไหมลูก เดี๋ยวมีให้มาดูอีก เฮโรอีนเคยเห็นไหม อ๋อเดี๋ยวก็มีให้ดูอีก กัญชา มสามน่าจะรู้จักบางคน กระท่อม ไม่มีใครรู้จักหรอก กระท่อมบ้านเราไม่มี สี่คนร้อยก็ไม่มีใครรู้จัก โดยเฉพาะทะเลใน วันนั้นไล่ว่าจะให้โดดน้ำไม่โดด ถ้าพวกเล่นสี่คนร้อยโดดน้ำเนี่ยนายกจะไม่ช่วยเลย จะยืนดูแบบนี้แล้วก็ถ่ายวิดีโอ ไม่เกินห้านาทีมันจะจมไปเอง แต่สักพักนายกก็กลับบ้าน แล้วพ่อเขาแม่มา เอาอวนหนึ่งลากขึ้น เข้าลงซันเตเลย พวกเล่นสี่คนร้อยลงน้ำแล้วทุกรายจม มันไม่มีแรง เดี๋ยวบอกสาเหตุที่มันไม่มีแรงมีเพราะอะไร ยาเสพติดนะครับ มันมีอยู่ที่ร้ายแรงอยู่มีอยู่สองชนิดบ้านเราตอนนี้คือยาบ้ายาไอซ์ รองลงมาคือกัญชา ตอนนี้ติดเกรดอันดับ บี สี่คูณร้อย อันดับ บี นะครับ อันดับ เอ คือยาไอซ์ ยาไอซ์เนี่ยมาก เมื่อก่อนนายกจับมาสองปีหลังนี้ได้มากกว่าเพื่อน มากสุดๆเลย ไอซ์ล้วนๆ ตอนนี้ใครซื้อไอซ์ไถม้า ซื้อไอ้สามพันแถมมาสองเม็ดมสามเคยซื้อมั่ง ใครเคยซื้อมั่งมสาม มีไหม เดี๋ยวใครซื้อของนายยักษ์นายยักษ์แถมให้ห้าเม็ด ขายกันเองพันหนึ่งพอ เขาขายอยู่สามพันนะเดี๋ยวขายพันหนึ่ง แล้วก็ของเรานะครับ นายกจะเล่าอีกอีกอย่างของเราเนี่ยมันเป็นจุดกลาง มันติด สุราษฎร์ ทั้งสองฝั่ง เขาต่อก็ติดสุราษฎร์พนม ทางหมู่บ้านไอ ทะเลไอ หาดตัว ก็ติดพระแสง ของเรานี่อยู่จุดกลางเป็นตัวผ่านยาอยู่ที่บ้านเราทำไมที่เราจับได้เยอะ เพราะเป็นทางเซาเทิร์นตรงนี้มีถนนหลายสายที่ตัดใหม่ไปใช้ถนนมันวิ่งสบาย เมื่อก่อนเราไล่สบายเลย เราไล่